สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีFC นะครับของเซลโน่คูโบต้าบ้านดุงนะครับช่องนี้นะครับผมมื้อนี้นะครับมาอัปเดตรถหน้าร้านนะครับตัว L40 18 SP นะครับหรือว่าเป็นตัว L40 18 DT นะครับมือ 2 หน้าร้านนะครับช่วงนี้นะครับก็จะมีตัววางดาวเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทนะครับแต่ว่ารถมือ2นะครับต้องดูเป็นรายคันไปนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับปีรถแล้วก็ชั่วโมงรถด้วยนะครับผมขึ้นอยู่กับปีรถแล้วก็ชั่วโมงรถนำนะครับผม คือจัง ตัว L4018 DT นะครับบางทีอาจจะได้วางดาว 5,000 นะครับแต่ว่าบางทีอาจจะได้วางดาวอยู่ที่ 10,000 15,000 20,000 นะครับก็ขึ้นอยู่กับปีรถชั่วโมงรถด้วยนะครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถนำนะครับ ตัว L4018 SP นะครับผมราคาเงินสดนะครับเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 430,000 บาทนะครับแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามปีตามชั่วโมงรถก็ต้องดูเป็นรายคันไปอีกนะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวB นะครับผมแต่ว่าอันนี้มาพูดถึงในส่วนของตัว L40 เนาะนะครับผม ช่วงนี้ก็ถือว่าโปรดีนะครับมีโปรมาซอยดาวหลายนะครับ 60,000 70,000 เลยนะครับ ก็ถือว่ามีโปรมาช่วยดาวเยอะนะครับหรือว่าถ้าผู้ใด อยากทักเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็เบอร์เซลโน่ก็อยู่ ใต้ล่างคลิปนะครับหรือว่า โทรหาผมเลยก็ได้นะครับ097นะครับผม9631765นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากเบิ่งรูปรถหรือว่าข้อมูลตัวรถอย่างนี้นะครับก็แอดไลน์เซลโนมาเลยก็ได้นะครับ0979631765นะครับเบอร์โทรเป็น ID Line แอดมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกะสิส่ง รูปรถนะครับส่งรูปรถส่งข้อมูลตัวรถว่าคันนี้ดาวเท่าไหร่ดาวยังไงนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับผมรถมือสองนะครับบอได้แถมโรตารี่นะครับในส่วนของโรตารี่นะครับจะเป็นการซื้อสดแยกนะครับผมในส่วนของโรตารี่จะเป็นการซื้อสดแยกนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เขามาเบิ่งรถนะครับกับเขามาดูได้นะครับผมที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับผมตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือว่าโทรเข้ามาหาเซลโนก่อนก็ได้นะครับก่อนเข้ามาก็โทรมาเช็คโปรก่อนเลยก็ได้นะครับผมว่าวันนี้โปรเป็นยังไงนะครับโปรตัว L40 ตัว L50 นะครับหรือว่าเป็นตัวL32 อย่างนี้นะครับโทรมาเช็คโปรกับเซลโนก่อนเลยก็ได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม ก็ ฝากเบอร์โทรไว้แล้วกันนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ097นะครับผม963 1765นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์เซลโนนะครับใส่เบอร์เดียวนะครับติดต่อหาเซลโนเบอร์นี้ได้เลยนะครับพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็เบอร์นี้นะครับผมเป็น ID Line นะครับผม นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ